สวัสดีครับวันนี้ชิสุกะเล่าเรื่องจะพาเพื่อนๆย้อนรอยไปสู่เรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องสุดอัจฉริยะที่โหดเหี้ยมและไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำทุกอย่างลงไปได้อย่างเลือดเย็นและไม่รู้สึกผิดบาปแต่อย่างใด Edmund Kamper ฆาตกรสุดอัจฉริยะ เด็กชายแคมเปอร์เติบโตในรัฐแคลิฟอร์เนียท่ามกลางครอบครัวที่ไม่อบอุ่น พ่อแม่ของเขามีปากเสียงกันแทบจะตลอดเวลาสุดท้ายทั้งสองคนหย่าร้างและส่งลูกชายของตัวเองไปอยู่กับตายาย ความประหลาดในตัวเขาเริ่มแสดงออกผ่านพฤติกรรมเขาชอบเล่นเป็นนักโทษประหารกับน้องสาวโดยแบ่งกันเลือกว่าจะตายด้วยวิธีไหนทั้งเก้าอี้ไฟฟ้าหรือโดนรมควันในห้องแก๊ส เมื่ออายุสิบขวบเด็กชายฆ่าแมวและฝังไว้ในสวนข้างบ้าน เวลาผ่านไปก็ฆ่าแมวอีกตัวเพราะเห็นว่าน้องสาวของเขาชอบมันมากเกินแถมยังเก็บซากแมวไว้ในตู้จนสุดท้ายแม่ก็มาเจอซากแมวที่ส่งกลิ่นชวนคลื่นไส้ นอกจากนี้แม่ขี้เมาของเขาอาจเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เด็กชายโตมาเป็นคนวิกลจริต คุณนายแคมเปอร์เลี้ยงเขามาด้วยความลำเอียงชอบพูดถ้อยคำดูถูกเหยียดหยามใส่ ไล่ให้เขาไปนอนในห้องใต้ดินเพราะกลัวว่าเขาจะทำร้ายน้องสาวของตัวเอง ไม่ยอมกอดลูกชายเพราะการกอดจะเปลี่ยนให้เขาเป็นเกย์ และในที่สุดเวลาที่เขาก่อคดีฆาตกรรมก็มาถึง ประโยชน์จากปากของเด็กชายวัยสิบห้าปีที่ก้าวผ่านการฆ่าคนครั้งแรก เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อแคมเปอร์หยิบปืนล่าสัตว์ยิงยายของตัวเอง บางบันทึกบอกว่าเขามีปากเสียงกับยายจึงยิงเธอเข้ากลางอก บางบันทึกบอกว่าเขายิงยายตัวเองจากข้างหลังก่อนแล้วยิงเข้ากลางอกจากนั้นรอตากลับมาบ้านและยิงเขาอีกคน ส่วนที่ต้องฆ่าตาเพราะไม่อยากให้เขาเห็นว่ายายตายแล้ว ผลวินิจฉัยจากโรงพยาบาลสำหรับนักโทษผู้วิกลจริตแอสตัสคาเดโรสเตทบอกว่า เด็กหนุ่มแคมเปอร์มีอาการผิดปกติทางจิต ซ้ำครอบครัวที่ไม่อบอุ่นทำให้เขาเก็บกดหยาบคายและขวางโลก อย่างไรก็ตามแคมเปอร์เป็นเด็กหนุ่มที่เปี่ยมด้วยพรสวรรค์ เขามี ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต่แข็งกระด้างต่อสังคม พออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีเขาออกจากสถานบำบัดกลับเข้าสู่สังคมอีกครั้ง หลังจากที่ลงมือฆาตกรรมครั้งแรกและจิตแพทย์ได้แนะนำว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามอย่ากลับไปหาแม่และแน่นอนว่าแคมเปอร์ไม่สนใจคำเตือนนั้น เมื่อเด็กหนุ่มกลับไปอยู่กับแม่สิ่งที่เขาได้รับคือความเกลียดชังที่มากขึ้นกว่าเดิม แม่ยังคงละเลยเขาดุด่าต่อว่าและทำเหมือนกับเขาเป็นโรคร้ายและคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณนายแคมเปอร์ทำให้อาการวิกลจริตของเขาหนักขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้จะเคยก่อคดีและเข้าไปอยู่ในสถานบำบัด แต่ด้วยความฉลาดทำให้แคมเปอร์เรียนจบมหาวิทยาลัยและหางานทำได้ เขาเป็นพนักงานอยู่ที่กรมทางหลวงแผ่นดินของรัฐแคลิฟอร์เนีย ทำงานเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง จึงแยกไปอยู่ข้างนอก แต่ก็ต้องแวะไปยืมเงินแม่อยู่บ่อยครั้ง เขาเคยขับรถจนเกิดอุบัติเหตุต้องจ่ายค่าเสียหายเป็นหมื่นเหรียญ และแน่นอนว่าการไปหยิบยืมเงินแม่บ่อยๆ ทำให้เธอเข้ามาบงการชีวิตเขาไม่หยุด แคมเปอร์ที่จิตใจไม่ปกติรู้สึกกดดันกับความจู้จี้ของแม่ เขาพยายามหาทางระบายความเครียดด้วยการหาเหยื่อสักคนและฆ่าทิ้งเพื่อระบายอารมณ์ การวางแผนฆาตกรรมเริ่มต้นขึ้นจากแรงบันดาลใจที่เห็นเด็กสาวโบกรถ เพราะเด็กสาวพวกนี้ไม่ระวังตัว คิดแต่จะประหยัดค่าใช้จ่าย ขึ้นรถใครไปก็ได้ ขอแค่เพียงเขาจอดรับ แคมเปอร์มองว่าความใจกล้าของเด็กสาวพวกนี้เป็นอะไรที่น่าท้าทาย เขาจัดการดัดแปลงรถเพื่อไม่ให้เหยื่อสามารถออกจากรถได้ และก็ได้เหยื่อสองคนแรกในแถบมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แคมเปอร์รับนักศึกษาขึ้นมาสองคน แต่แทนที่จะส่งพวกหล่อนที่มหาวิทยาลัย เขากลับไปยังสถานที่ปลอดคน ขู่เด็กให้อยู่นิ่งๆ ด้วยปืนพกและกุญแจมือ จากนั้นก็ระดมแทงเด็กสาวคนแรก ส่วนอีกคนก็ขังไว้ในฝากระโปรงรถ ก่อนจะตัดหัวนำศพไปยัดไว้ที่ท้ายรถ และขับกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ เขานำส่วนหัวของเด็กสาวไว้ในห้อง สำเร็จความใคร่ทางปาก ถ่ายรูปความสำเร็จครั้งแรกเก็บไว้ และหั่นศพเป็นชิ้นๆ แล้วค่อยนำไปฝังไว้ในหุบเขา เหยื่อรายต่อมาเป็นนักศึกษาชาวญี่ปุ่นวัย สิบห้า ปี เขาใช้เทคนิคเดิมโดยการรับเด็กสาวขึ้นรถ พาไปที่เปลี่ยว จากนั้นข่มขู่ ชกเขาที่ใบหน้าและข่มขืนเธอ เมื่อเสร็จกิจจึงรัดคอให้ขาดอากาศตาย ก่อนจะหั่นศพและอำพรางด้วยการฝัง ส่วนเด็กสาวผู้โชคร้ายคนที่สี่ถูกยิงที่ศีรษะเสียชีวิตทันที และก็ตามเคย เขาชื่นชอบการสำเร็จความใคร่กับร่างเย็นชืดไร้วิญญาณของเหยื่อ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หลังจากที่แคมเปอร์ทะเลาะกับแม่อย่างรุนแรง เขาออกมาขับรถเพื่อระบายอารมณ์ และพบหญิงสาวสองคนโบกรถอยู่ข้างทาง เขารับพวกเธอขึ้นมา จากนั้นทำแบบเดียวกันกับเด็กผู้หญิงสี่คนก่อนหน้า ในช่วงเวลากว่าสองปี มีเด็กสาวจำนวนหกคนที่หายไปด้วยฝีมือของเขา บางคนถูกพบศพ บางคนก็ยังคงหายสาบสูญอยู่ และไม่มีใครสาวไปถึงตัวแคมเปอร์ ผู้ลงมือฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมได้เลย สาเหตุที่เขาสังหารเหยื่อทุกคน เป็นเพราะเขาชื่นชอบการเสพสมกับศพ และฆ่าเหยื่อเพื่อไม่ให้พวกเธอย้อนกลับมาเป็นพยานเล่นงานเขาในภายหลัง เพราะถ้าเหยื่อไม่สามารถพูดได้อีกต่อไป ก็จะไม่มีใครมาให้การได้ ในวันที่เขาตัดสินใจจบชีวิตของแม่ นายแคมเปอร์เข้ามารอแม่ในห้องนอน คุณนายแคมเปอร์กลับมาจากดินเนอร์ ในสภาพไม่เต็มร้อยเพราะดื่มไปเยอะ แคมเปอร์สารภาพกับแม่ของเขาว่าเขาฆ่าเด็กสาวไปแล้วหกคน บอกทุกอย่างจนหมดเปลือกว่าก่อนหน้านี้เขาทำอะไรลงไปบ้าง แต่สิ่งเดียวที่เขาไม่ได้บอกแม่ก็คือ ในคืนนี้เขาจะฆ่าแม่เขาด้วยมือของตัวเอง คุณนายแคมเปอร์ที่กำลังเมาก็ยังคงเหมือนเดิม เธอละเลยไม่ได้สนใจจะฟังเรื่องราวที่เขาเล่ามากนัก แคมเปอร์จึงรอแม่หลับ จากนั้นเดินไปที่เตียงพร้อมกับมือที่ถือค้อน ฟาดไปไม่ยั้งที่ศีรษะ กะโหลกแหลกละเอียด บนเตียงเต็มไปด้วยเลือดของแม่ และสุดท้ายที่เขาจะทำกับผู้เป็นแม่ที่ไม่เคยรักเขา คือการตัดหัวและสำเร็จความใคร่ในปากเย็นชืดไร้วิญญาณของเธอ แคมเปอร์เคยให้คำสัมภาษณ์ว่า มีหลายเรื่องที่ผมอยากให้เธอได้รับรู้ ผมเลยนำหัวของเธอมาวางไว้บนเตาผิง ผมด่าเธออยากให้เธอรู้ว่าชีวิตของตัวเองบัดซบได้ขนาดนี้มันเป็นเพราะใคร พอเริ่มหงุดหงิดเลยเอาหัวเธอเป็นเป้าปาลูกดอก ปาไปด่าไป และเธอก็ไม่ได้ตอบโต้ผมสักคำ หลังจากนั้นเขาโทรหาเพื่อนบ้านของแม่ให้มาที่บ้าน และฆ่าเธอทิ้งด้วยการต่อยหน้าเธอจนเละและรัดคอจนสิ้นใจ จากนั้นทำเหมือนเดิมโดยการมีเพศสัมพันธ์กับศพและหั่นเธอ ชิ้นเนื้อมนุษย์กระจายไปคนละทิศละทาง เลือดแดงฉานอาบพื้นห้อง จากนั้นเขาก็ไปอาบน้ำล้างคราบเลือดในห้องน้ำและขับรถออกจากบ้านไป พร้อมกับทิ้งจดหมายไว้บนโต๊ะว่า ตีห้าสิบห้าใกล้รุ่งเช้าของวันเสาร์ แม่ไม่ต้องอยู่ด้วยความเจ็บปวดอีกต่อไป ชีวิตเธอจบด้วยน้ำมือของยอดนักชำแหละที่ทำด้วยความรวดเร็วและปราณีต แต่ในความเป็นจริงจากคำให้การและสภาพศพของคุณนายแคมเปอร์ ก็ไม่ได้ทำให้เห็นเลยว่าเขาเป็นนักชำแหละสุดประณีตตรงไหน เพราะเขาเอาค้อนทุบหัวแม่จนสิ้นใจแล้วค่อยหั่นศพเป็นชิ้นๆต่างหาก ขณะที่แคมเปอร์กำลังขับรถชมวิวและเปิดวิทยุฟังไปด้วย เพื่อรอว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวเรื่องแม่และเพื่อนที่เขาฆ่าทิ้ง แต่ไม่มีข่าวคราวสักที เขาขับรถไปไกลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์จนถึงรัฐโคโลราโดที่แสนสงบ จากนั้นจึงโทรหาตำรวจและบอกว่าตัวเองฆ่าคน ส่วนศพก็ยังอยู่ในบ้าน และนั่งรอให้ตำรวจมาจับด้วยท่าทางสบายๆ จากคำสารภาพทำให้แคมเปอร์โดนคดีจำนวนมาก ทั้งฆ่าตากับยาย ฆ่าแม่และเพื่อนของแม่ ฆ่านักศึกษาหญิงไปหกคน และพาเจ้าหน้าที่ไปยังสถานที่ที่เขาฝังชิ้นส่วนของศพ ทั้งที่ตำรวจยังตามหาเบาะแสไม่ถึงไหน แต่เขากลับเฉลยจนหมดเปลือก ด้วยความภาคภูมิใจว่าเขาทำอะไรมาแล้วบ้าง แคมเปอร์ขึ้นศาลครั้งแรกในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบสาม และเคยพยายามฆ่าตัวตายสองครั้ง บางคนคิดว่าเพื่อหนีความผิด จึงทำให้เขาถูกเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมตอนขึ้นศาลเขายังมีทนายสุดฉาว ที่เคยช่วยให้สองฆาตกรต่อเนื่องเมื่อหลายปีก่อนให้พ้นโทษประหารได้สำเร็จ ด้วยข้ออ้างสุดคลาสสิกว่า นักโทษกระทำการฆาตกรรมเพราะอาการทางจิต แต่คดีของแคมเปอร์ไม่ง่ายเหมือนคดีก่อนหน้า เพราะเขารู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรอยู่ เขาไม่ได้เป็นบ้า แถมยังไตร่ตรองและวางแผนการฆ่ามาเป็นอย่างดี สุดท้ายคณะลูกขุนลงมติว่าจำเลยไม่ได้วิกลจริต ในช่วงเวลานั้นการประหารชีวิตถูกยกเลิกแล้วในรัฐแคลิฟอร์เนีย แคมเปอร์จึงได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต แม้ชีวิตหลังจากถูกจับกุมของแคมเปอร์ถูกคุมขังต้องอยู่ในคุกตลอดไป แต่เขากลับรู้สึกพอใจกับการได้อยู่ในห้องขัง ซึ่งความพึงพอใจของเขาชวนให้ทุกคนครุ่นคิดตามว่ามันถูกต้องแล้วจริงหรือ เมื่อชายที่ฆ่ายายและตา ฆ่าแม่แท้ๆและเพื่อนของเธอ รวมถึงสังหารเด็กสาวผู้โชคร้ายอีกหกคน มีความสุขอยู่ในคุก ส่วนญาติของผู้เสียหายต้องจมอยู่กับความเศร้าไปตลอดกาล สุดท้ายนี้ชิสุกะเล่าเรื่อง ขอยกเอาคำพูดจากปากของ Edmund Kamper ที่เคยให้สัมภาษณ์กับ เอฟ บี ไอ มาฝากเพื่อนๆทุกคนครับ เวลาที่ผมเห็นหญิงสาวเดินอยู่บนถนน ผมคิดอยู่สองอย่าง อย่างแรกผมต้องการที่จะเป็นคนดีและอ่อนโยนจริงๆ และอีกอย่างผมสงสัยว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าหัวของเธอเสียบอยู่บนไม้